ได้ยินข่าวว่าช่วงนี้ PUBG คนเล่นน้อยนะครับ ไปเช็คประชากรกันหน่อย จะโดนเขายิงเปล่าวะเนี่ย แล้วลงมาคนเดียวให้เขาเห็นเลยนะ โอ้ฟาร์มัสด้วย อย่างนี้แจกแมว โอ้โหเฮ้ยมีระเบิดพอดี เฮ้ยนายคนนี้น่าจะโดนเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้กะจะระเบิดซะหน่อย โหยิงลงคมกิบ ตอนโดดลงมาผมเห็นสี่คนไม่ใช่หรอ หายไปไหนอะ มันไม่ค่อยมีอะไรแล้วแฮะสงสัยไม่มีแล้วแหละ นะ ผมวิ่งมาทั่วแล้วแหละ เมืองนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะครับ ไปดีกว่านะเรา <laughs> ผมตั้งปุ่มขับรถใหม่ไม่ชินเลยแฮะ อ้าว ข้างหน้ามีเรื่องกันครับ โอ้โห ล้มพอดี ซ้ำก็ไม่ได้อยู่หลังบ้าน มือที่สามมาแล้วครับ <laughs> โดนตุ๋ย
Watch out!
รัดคิวน้อย ผมคิดว่าเขาน่าจะชุบกันนะ คุณผู้ชมคิดว่าไง หลังกำแพงหรือหลังบ้าน อยู่หลังนี้ ข้อมือมันโผล่ <laughs> เมื่อกี้ เอ้าทำไมตัวผมว้ามาดิอ่ะ ผมเห็นมือเขาอ่ะ
Marked a location.
มาแล้ว ชิดบ้านแล้วนะ เฮ้ย อยู่บนหลังคา มาแล้ว
Marked a location.
หลังกำแพง
Marked a location.
โอ้โห เรียบร้อย นึกว่าจะอยู่ตรงนี้ โอ้โห ใจร้าย ได้เลย เดี๋ยวเราลงมาแก้แค้นได้ แค่แบบผมประคับแค้นใจมากเลยอะ ตีเนี้ย ว้า ลูกซอง มาดิ แต่ไปเล่น เล่น ยู เอ็ม พี ดีกว่า มาละ ไม่เห็นเลยมั้ง ไอคนนี้ปะเนี่ย ไม่ใช่ เฮ้ย อะไรอ่ะ เดินมายิงกันอย่างนี้ก็ได้เหรอ ไอ้พวกนั้นน่าจะวิ่งเข้ามิดทีแล้วแหละ ตีฝั่งโน้นนะ เฮ้ย ลูกซองดีกว่า มาแล้วครับ ไม่จอดตรงนี้หรอ เกินคาดนะเนี่ย โอ้ ดูดิมันขับรถหาคน มันยิงไม่ได้แบบติดกำแพง เฮ้ย ไม่โดน แล้วผมไปยิงเขาทำไมอ่ะ มันจะวงบีบอยู่แล้ว ไม่เป็นไร ผมมีลูกซองอ่ะ ผมไม่กลัวเท่าไหร่วะ ได้นะ ยิงเรียกอ่ะ ไอคนนี้ครับมันต้องกินระเบิดไฟไอคนเนี้ย ย่างสดมันเลย อ้าว อ้าว ทันไหมเนี่ย เฮ้ยกระสุนหมด เฮ้ยไม่ดอกเออ ตายไป อุ้ย อ้าวเรียบร้อยครับตีแก้แค้น แต่ที่แน่ๆข้างบนน่ะมีสองคน ไม่โผล่แล้วเหรอ ถอยมาหน่อยมัดกันอุ้ยเดี๋ยว <laughs> เออตกใจหมด นายนายทำบ้าอะไรตั้งนานนะนายไปส่งเสียงเลยนะ โอ้โหผมคิดว่าคนละตี้อ่ะได้ยินเสียงสกายยิงกันแล้วเมื่อกี้ มันมาชาร์จเร็ว นาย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  นายใจเย็นนาย นายนายอย่ายิงนายครับขอร้อง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกันนะอย่า เฮ้ย โอเคโอเค โอเค ปล่อยเราแห้งตายเลย นายอย่ากลับมา นายจะซ้ำเราให้ได้ ไป Nope. อย่านะอ๋อเรียบร้อย
เพื่อนระวังนะไม่รู้บอทหรือคนเราก็ไม่รู้อ่ะ
Marked a location.
เป็นไงล่ะเบรกเรา
โอ้ละ บ้านหลังนี้ เอ็ม โฟร์ สี่ก็บอก
ไหน
เยอะจัด
มีปะ
ไม่เห็นมี
มีดีมันเปิดประตูใครเปิดวะ
โอ้โหเพื่อนโกหกเหรอปะเนี่ย อยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงไหนผมไม่เห็นเจอเลย
เมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่ตรงเนี้ย
Marked a location.
จริงป่ะ
จริงเอาจะโกหกทำไม
เฮ้ยไม่เชื่อหรอก <laughs> ไม่เห็นมีเลยโอ้โหเบอร์สองแกงแล้วแหละสาเราขับรถมา
สาบานสาบานสาบาน
ไปแล้วครับบ๊ายบาย
บอท โดนหลอกแล้ว
ใช่โดนหลอกแล้วโดนหลอกแล้ว
พักเพื่อนไป ตาย
ไปด้วยกันไหมเบอร์หนึ่งไปไหม
ไปไปก่อนเลยไปก่อนเลย
มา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 ไปด้วยไหมเบอร์สองปะ เบอร์สองเบอร์สามปะ
ไปก็ไปไปก็
ผมจะพาขับรถไปตาย <laughs> จัดไป
ไอ้ใครยังไม่ได้โฟใครยังไม่ได้โฟมาเลย
จัดเลยใช่ปะ
ฉันอะ
ไอ้แคล
ฉันอะ ฉัน
ไปครับ
เอาไป
โอ้เพื่อนอย่างนี้โดนยิงตายแล้วเนี่ย โอ้โหยิงบอทนี่มันยิงไม่โดนเลย
ลง
ไป เพื่อนคิดว่าเขาจะลงตรงไหน power plant ไหม
ลายมันอยู่ฝั่งไหนดูลาย มีมีมีแค่แบบนี้แน่นอน
นี่ไง
อุ้ย
ยิงมัน ยิงมัน
กูยิงหมดแม็กเลยก็
โอ้ยทำไมรถมันขับยากไงวะ ไปเพื่อนข้ามัน มันอยู่ด้านมันจอดแล้ว
เรื่องอะไรฮะ
เนี่ยอยู่ข้างบนหัวเลย เอาไปไหนแล้ว
ไม่เห็น
ไงข้างหน้ายิงมัน
ขวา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 
ยิงมัน นี่ไง ขับรถไล่ยิงแบบมาเฟีย เอายางแตก ยิงมันยิงมันยิงมัน ไปไหนหรอวะ โอ้โหเพื่อนไปยิงรถระเบิดใส่ผม เพื่อนอยู่ข้างหลังตรงนี้มานอนอยู่เห็นไหมหน้ามือนึง เมื่อกี้ผมโดน damage รถระเบิดอ่ะ เฮ้ยเพื่อนมันมาแล้วเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นมันไหม มาก้อนหินละ มาก้อนหินละ เอาไงดีเราจะขับรถต่อไหมหรือจะเดินเอา
แล้วทำไมให้ฉันมาบู๊อยู่คนเดียวล่ะ ปัดโอ้ มะม่วงนี่มะม่วงเดี๋ยวมะม่วงโดนอ่ะ
<laughs> ต้องกราบขออภัยด้วยเพื่อนหนึ่งช่วยด้วยครับเขาอาฆาตผมแล้ว <laughs> มาปะเปลี่ยนโชเฟอร์เปลี่ยนโชเฟอร์เดี๋ยวผมเป็นคนยิงเอง มี airdrop ข้างหน้าเพื่อนเก็บปะ
ไม่รู้
ไม่ยอม ไม่ยอมให้เพื่อนคิวคนเดียวหรอกนะ
ยอมหมด
ไม่กล้าพูดเยอะนะครับเกรงใจเพื่อนเขาเมื่อกี้ก็เกรงใจมากแล้วแหละ
ไม่มีคนด้วย
ความจริงแล้วผมไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นนะผมเป็นคนเรียบร้อยนะในชีวิตจริงอะ
Marked a location.
<laughs> โอเคเพื่อนโอเค
อืมแขก
มาแล้ว รอแป๊บเดียว
ไอ้โดนสวนว่ะ
<laughs>
ถูกว่ะ มันถูกกว่า
นี่เพื่อนกดมาด้วยกันป่ะครับเนี่ยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ดูเข้าขากันมากเลยอะ
ผมว่า ผมอาศัยเขามาพี่โอ้ผม
<laughs> อ๋อ
โอ้ยโอ้ย
ห้าเดือนแล้วเนี่ยเพิ่งเพิ่งเข้ามาเล่นเนี่ย
อ๋อ
ไม่แล้วมันจะเล่นเป็นเพื่อนกัน
ใช่ป่ะอ้า เบอร์สามเปิดจุดเราแล้วเบอร์สองเปิดแล้วเหรอผมกะจะไปวิ่งชิดเมืองมันซะหน่อยเรียบร้อยเลยมันเจอตัว <laughs>
เดี๋ยวก่อนคือมันอยู่ไหนก่อน
มันอยู่ในเมืองเขาไปแล้วอย่ายิงเรา เราเป็นเด็กดีนะเออโอเค
Marked a location.
อ้าวแตกหนึ่ง
เฮ้ยอีเหี้ยใคร
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยโอ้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 
มีคนใกล้
มือที่สามมันมีมือที่สาม
อยู่ตรงไหนวะ
เขาขยับขยาย
อยู่บนเนินครับ
แบบนี้แหละ
Marked a location.
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ดึงหน่อยดึงค่อยเน่
โอ้โหแล้วไม่น็อกด้วย
โอ้เห็นละเห็นละเห็นละ
นี่แน่ถุยตูด
ทิวอีทิวข้างกำแพงทิว
Watch out!
เอ้า
เพื่อนบอกปุ๋ยตูดผมเนี่ยยิงไล่มันไปเมื่อกี้พี่เบอร์สี่ยิงอะ
ทำไมมันถึกกันจังวะ มันกินอะไรกันมา
ไอ้นี่กูยิงเข้าหัวไว้เหี้ย กูเป้งเข้าหัวไอ้พวกเบอร์สี่ยิงน็อกเลยเมื่อกี้
ไม่ใช่ผมไม่ได้ยิง
ใช่ชุดสีน้ำเงินนะ กูอะเนี่ยตรงเนี้ยตรง เนี้ย
Watch out!
แตกแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว
ยิงเข้าหัวเป้งเมื่อกี้เพื่อนเรามันน็อกเลยเมื่อกี้คากล้องเลยคาคูณสามเลยเมื่อกี้
<laughs> ขาเลยตัวขาวผมไม่ได้ตั้งใจนะ <laughs> อีกทีเดียวแล้ว
อ๋อ
เราจะชนะ ไปด้วยกัน
แล้วก็ไอตัวแล้วก็ไอตัวต้นไม้ผมก็ยิงไอตัวไม้
นั่นไงเจอแล้ว โอ้โหยิงโลคมกิบครับ
เฮ้ยโอ้ยยิงหัวกูอีกเวรอะไร
ซ้ำได้ถ้ามีโอกาส
กู
อ้าวแตกเหลือตัวสุดท้ายแล้วเพื่อนกระสุนเหลือเจ็ดนัด
ไปไม่ได้
เฮ้ยผมเจอมันนะแต่ผมยิงไม่ได้วะ
ยาสองตัวแล้ว
เอาระเบิดไปแล้วกันเอาไปอีกลูก
ไม่มีไม่มียา
นี่ไง
เดี๋ยวปั๊มยายาวๆ
ระเบิดไฟยังไงล่ะ
เนี่ยตรงกล่องอิมเนี่ยกล่องอิมมี
ไหนวะ
ผมวิ่งออกมาทำอะไรวะเนี่ย
โอ้ยเหี้ยนี่แม่ง
อ่าเรียบร้อยเพื่อนเหลือตัวสุดท้ายแล้วครับ <laughs> มันดึงกันแล้วเบอร์สาม เบอร์สามครับ Help me Help me please
วิ่งด่วนวิ่งด่วนเลยวิ่งด่วนเลยวิ่งด่วน
เบอร์หนึ่งจะตายแล้ว
มามาเออ
เฮ้ย
มา
เออกูจะดึงใครเนี่ย
ดึงบน
เอาสักคนเขา <laughs> รีบโหลดเถอะ
มาแล้ว
<laughs> เพื่อนเบอร์สาม
นี่
เบอร์สามข้างหลังสามเบอร์สามครับผมจะตายแล้วเบอร์สาม
มาแล้ว มันมาแล้วไอ้สัน มาแล้วกู ที่หินมาแล้วยิงแล้วมันยิงกู
เอ้ยอย่าบอกนะ เราจะแพ้เหรอ
ไอ้สวย
คือ